มันบอกว่า Prototype App เนี่ยคือให้ใช้แค่ 10 User 30 วันเท่านั้น ถ้าเกิดเกิน 10 User เขาจะมีเตือนมาให้เรานะครับ จะส่งอีเมลมาเตือนให้เรา ที่สำคัญนะครับ บังคับเลยคืออย่าให้เกิน 9 User นะครับ ที่เราเพิ่มเข้ามารวมเราเป็น 10 นะครับ เราจะได้ใช้งานแบบฟรีๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแชร์แอปพลิเคชันนะครับ ที่เราสร้างขึ้นจากใน AppSheet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะแชร์ให้คนอื่นใช้งานมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็ เราจะนำไปให้คนอื่นใช้งานแบบฟรีๆนะครับทำยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะครับ ครับพอเราเข้ามาที่ AppSheet นะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ครับพอมาที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่ Security ก่อนเลยนะครับ แถบด้านซ้ายนี้ครับ Security นะครับ แล้วก็ ด้านบนนี้ครับ เราให้เราเปิด Require User Sign In ไว้นะครับ Require User Sign In นะครับ หมายถึงว่าเราต้องการให้คนที่ใช้งานเนี่ยเขาล็อกอินเข้ามาเท่านั้นนะครับ โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่แถบ User นะครับ แถบ User ให้เราใส่อีเมลของคนที่จะใช้งาน นั่นหมายถึงว่าเราต้องขออีเมลเขามาว่าเขาใช้อีเมลไหนในการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ใส่อีเมลของคนที่จะใช้งานนะครับ ครับ แล้วตรงนี้ครับเราก็คลิก ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วครับข้อความด้านล่างจะเห็นว่ามันบอกว่า Prototype App เนี่ยคือให้ใช้แค่ 10 User 30 วันเท่านั้น ถ้าเกิดเกิน 10 User เขา จะมีเตือนมาให้เรานะครับ จะส่งอีเมลมาเตือนให้เรา รู้ว่าตอนนี้มันเกิน 10 User แล้วนะ คุณต้องไปซื้อแพ็กเกจที่เป็น plan ที่เราต้องเสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้แบบฟรีๆ คือเราต้องจำกัด User ไม่ให้เกิน 10 User นะครับนั่นหมายถึงว่า 10 User เนี่ยคือรวมตัวเราด้วยนะครับ แสดงว่าเราเพิ่มคนอื่นใช้งานได้ 9 คนนะครับ 9 User นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้แบบฟรีๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราคลิกตรงนี้แล้วเราคลิกตรง add user invite เลยครับ ครับพอ add user invite เสร็จนะครับ สังเกตว่าด้านล่างเห็นไหมครับ ว่า ตรงนี้ของเขา มีอีเมลที่เราเพิ่มเข้าไปแล้ว1 user นะครับ ตรงนี้จะบอกว่าเราเพิ่มไปแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ตอบรับมาแล้วเท่าไหร่นะครับ สังเกตจากตรงนี้แหละครับ อย่าให้เกิน 9 user นะครับ ส่วนตรงนี้ ตอนนี้ มันเป็น any provider นะครับ หมายถึงว่าคุณจะใช้อีเมลอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะจำกัดแค่ Gmail เราก็มาเลือก Google นะครับ ก็เท่านี้เราก็จะสามารถที่จะให้คนอื่นเข้ามาใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ ต่อไปคนที่ได้รับสิทธิ์นี้ครับ เขาจะ install ลงในแอปมือถือของเขาหรือว่าเบราว์เซอร์ได้ยังไงนะครับ เราก็มาคลิกที่แชร์แอปนี่ครับ คลิกที่แชร์แอปนะครับ แล้วก็ ลิงก์ นะครับ มาคลิกที่ลิงก์แท็บลิงก์นี้นะครับแท็บลิงก์ แล้วก็ เราก็ Copy นะครับ install link หมายถึงว่าเขาจะสามารถลงได้ในมือถือ iPad นะครับ ส่วน browser link เนี่ยคือเปิดในเป็นเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดในเบราว์เซอร์ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็เปิดในแท็บใหม่นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าของแอปก็จะโหลด พอโหลดเสร็จนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยของใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ เขาจะให้ถามขึ้นก่อนว่าให้เราล็อกอินนะครับ คนใช้งานเขาก็จะใส่อีเมลที่เขาให้เรามานะครับ แล้วก็เป็นรหัสอีเมลของเขาเลย นะครับ อันนี้คือในเบราว์เซอร์นะครับ ส่วนในมือถือนะครับ เราก็ Copy นี้ไปนะครับ Copy ลิงก์นี้ แล้วเราอาจจะส่งให้ คนใช้งานจาก ใน LINE ก็ได้ครับ สมมุติว่าผมส่งในกลุ่มหรือว่าส่งส่วนตัวให้เขา ส่งลิงก์นี้ไปนะครับ ให้เขาใน LINE แล้วเขาก็จะไปคลิกที่ลิงก์ แล้วก็สามารถลงในมือถือได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในมือถือหรือว่า iPad กันเลยนะครับ
ครับพอเราส่งลิงก์มาที่ใน LINE แล้วนะครับเราก็คลิกที่ลิงก์เลยครับ พอคลิกที่ลิงก์เสร็จมันจะขึ้นหน้าต่างเป็นแบบนี้ครับว่าแอปชื่ออะไร ตรงนี้ครับให้เราคลิก install นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลง AppSheet มุมขวาตรงนี้นะครับ จะมีบอกว่าให้ install AppSheet ก่อนก็อาจจะใน Play Store หรือ App Store นะครับ ลงเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลง แอปของเราโดยการที่คลิกลิงก์เดิมนะครับ แล้วเราก็คลิก install ครับ ก็จะโหลดสักพักหนึ่งครับ พอ install เสร็จก็จะขึ้นหน้าต่างของแอปของเรานะครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เขาจะบอกว่า create shortcut หมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยากสร้าง shortcut ไว้ที่หน้าจอของเรานะครับ เราก็คลิกที่ create shortcut นะครับ วิธีนี้ผมบอกก่อนว่า iOS กับ Android จะไม่เหมือนกันนะครับ Android บางเครื่องก็อาจจะสร้างไอคอนแอปให้เราเลยที่หน้าจอนะครับ แต่สำหรับ iOS นะครับ คลิกที่ create shortcut แบบนี้เขาจะเด้งมาที่Safari นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่มแชร์นี่ครับ ครับ คลิกที่แชร์นะครับ แล้วเลื่อนไปเพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะครับ ครับ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นแอปให้เราแบบนี้นะครับ เราก็คลิกเพิ่มครับ แอปก็จะมาแล้วนะครับ แอป เราก็คลิกเปิดแอปได้เลยครับ ถ้าเขาจะถามแบบนี้เราก็คลิกเปิด ก็จะเข้ามาที่หน้าแอปของเรานะครับ ในตอนแรกเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนในเวอร์ชันที่เป็นเบราว์เซอร์คือเข้าแอปมาตอนแรกเขาจะถามหาอีเมลนะครับ คืออีเมลที่เราอนุญาตสิทธิ์ให้เขานั่นแหละครับ ก็ให้เขากรอกอีเมลเข้าไป ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ
ครับ หลังจากที่เราลงในมือถือหรือ iPad เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ที่สำคัญนะครับ บังคับเลยคืออย่าให้เกิน 9 user นะครับ ที่เราเพิ่มเข้ามารวมเราเป็น 10 นะครับ เราจะได้ใช้งานแบบฟรีๆ แล้วเราไม่ต้องไปกด deploy นะครับ ทีนี้มีคำถามว่าถ้าเราอยากเอาไปใช้โดยที่ไม่อยากให้เขาลงชื่อเข้าใช้ มันยุ่งยากไม่ต้องไปขออีเมล หรือว่าเขาไม่ต้องไปล็อกอินเข้านะครับ ก็ที่เหมาะเลยนะครับ คือเราทำแอปขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเราไปเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าในงานงานหนึ่งที่เป็นอีเวนต์นะครับ คือใช้ทีเดียวแล้วจบเลย มันไม่เกิน 30 วันอยู่แล้ว เราให้เขาใช้กี่ user ก็ได้นะครับ ก็เรามาที่ security เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ตรง require sign in เราก็ปิดไปนะครับ ส่วน 2 อันนี้เราก็คลิกเปิดครับ คือเราไม่เป็นข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้ เราก็คลิกเปิดไปเลย ทีนี้เวลาแชร์แอปไป เวลาที่เราแชร์แอปให้เขาไปนะครับ เราก็แชร์เหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้เวลาที่เขาจะคลิกลิงก์เนี่ย มันจะเข้าไปที่แอปเลย จะไม่มีหน้าจอที่ให้ sign in อีเมลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ ถ้าเป็นงานอีเวนต์เหมาะแล้วก็สะดวกมากครับ เราสามารถที่จะทำทีเดียวใช้ทีเดียวแบบ 50 60 70 คน 100 คนอย่างนี้ครับ ทีเดียวก็จบเลย แล้วเราก็ลบแอปทิ้ง AppSheet เขาก็จะไม่เห็นแล้วครับว่ามันเตือนมา มันเกิน user มันเกิน เพราะว่ามันไม่เกิน 30 วัน เราใช้ทีเดียวเราจบนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำตามดูครับว่า จะเอาไปใช้งานได้จริงไหมนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เรื่อง user ผมเตือนเลยคือเรื่อง user อย่าให้เกินนะครับ เพราะว่าเกินแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหากับเรา เราต้องมา Copy ไปอีกแอปหนึ่งนะครับ แล้วลบแอปเดิมออกนะครับ ทีนี้แอปใหม่เราต้องจำกัดสิทธิ์ไว้อย่าให้เกิน 10 คนนะครับ ก็เพื่อนๆลองทำตามมาดูนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ